สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับตัวนี้สูตรปักหลักนะครับ ประจำวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่เข้ามาก็จะมี ปักหลักหน่วยบนสี่ตัวกับปักหลักสิบล่างสามตัวนะครับเข้ามาด้วยกันสองสูตร คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มมาที่ปักหลักร้อยนะครับปักหลักร้อยสามตัวเป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้วห้างวด ปักหลักร้อยสามตัวนะครับได้เลขหกเลขเก้าเลขหนึ่ง ต่อไปหลักร้อยสี่ตัวสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเข้ามาแล้วหกงวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักร้อยสี่ตัวนะครับหนึ่งสองสี่หก สรุปนะครับหลักร้อย สามตัวนะครับหกเก้าหนึ่งสี่ตัวหนึ่งสองสี่หก สองสูตรชนกันนะครับเราต้องการเลขน้อยชุดนะครับ มีเลขหนึ่ง กับเลขหกนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อไปสิบบนสามตัวสูตรใหม่เข้ามาห้างวด ปักหลักสิบบนนะครับสามตัวสองสามสี่ สิบบนสี่ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาหกงวด สิบบนสี่ตัวนะครับสามสี่ห้าศูนย์ สรุปนะครับปักหลักสิบบน สามตัวนะครับได้สอง สาม สี่ส่วนสี่ตัวนะครับสาม สี่ ห้า ศูนย์ สองสูตรชนกันนะครับ เอาตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ มีเลขสามกับเลขสี่นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร หน่วยบนสามตัวสูตรใหม่ เข้ามาห้างวดนะครับ ปักหลักหน่วยบนสามตัวสามหกสอง หน่วยบนสี่ตัว เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้วหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา งวดล่าสุดนะครับ เข้าเลขหนึ่งนะครับคำนวณมาสองสี่แปดหนึ่ง ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว ศูนย์สองหกเก้า สรุปนะครับหน่วยบนสามตัวสามหกสองสูตรใหม่นะครับสี่ตัว ศูนย์สองหกเก้าเป็นสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด มีเลขสองกับเลขหกนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวบนตรงๆนะครับเราก็จะได้ด้วยกันสี่ชุดดังนี้นะครับ สามสอง สามหก สี่สองแล้วก็สี่หก สูตรต่อไปสิบล่างสามตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาหนึ่งงวดนะครับสูตรนี้ สิบล่างสามตัวนะครับได้เลขห้าเลขหกเลขสอง สิบล่างสี่ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาหกงวด สิบล่างสี่ตัวสองหกแปดเก้า สรุปนะครับ สิบล่างสามตัวนะครับห้าหกสองสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวด ส่วนสี่ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสองหกแปดเก้า มีเลขสองนะครับกับเลขหกที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับได้สองตัวล่างตรงๆนะครับด้วยกันสี่ชุด สองหนึ่ง สองหก หกหนึ่งแล้วก็หกหกนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณก็มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันเอาไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกันสองคลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับสามฮานอยนะครับพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ